เอาเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Party Hard นั่นเองวู้ฮู้วันนี้เนี่ยเรามาจัดปาร์ตี้กันกลางชายหาดเลยนะคะหืมฉันเป็นผู้หญิงซะด้วยความสามารถของผู้หญิงเนี่ยก็ร้อนแรงเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะทำตัวให้แบบ นี่แน่นี่กลายเป็นนักเลงอุ๊ยอุ๊ยไอกาดอยู่นี่ไอกาดอยู่นี่หลับไปก่อนนะ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราเจอกับหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนี่ชักชักอยากจะเห็นอยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นเห็น
โอ้โหเห็นหมีแพนด้าฉี่คน
นี่ทำไมเธอนมโตแบบนี้ล่ะฉันไปทำศัลยกรรมมาดูสิอยากเอาหน้าบี้ผู้ชายเอ้ยอยากเอานมบี้ผู้ชายคนนั้นจัง
โอ้ยฉันจะบอกลูกเมียฉันยังไงว่าฉันตายฝากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ฉันด้วยนะ
ได้เลยเอาละโอ้โหจุดไฟเผาเนี่ยฮะตอนนี้ก็พื้นที่ก็โล่งแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะจับไอ้ผู้ชายคนนี้ เฮ้ยกาดไอ้กาดไอ้กาดหืม แกนี่ นี่นี่นี่เราจับผู้ชายคนนี้ก่อนมานี่เลย
จะพาฉันไปไหนเหรอขอขอฟรีฟรี
เอาเราไว้หลังเวทีนี่แย่เอานี่มานี่ฉันจะลากคุณลุงนี่ไปข่มขืนข้างหลัง
อืมฉันรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะงานปาร์ตี้นี่มีแต่ซีฟู้ดก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอฉันแพ้กุ้ง
เดี๋ยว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  ตอนนี้เราเห็นแล้ว เราเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห อีบ้านี่ขับรถชนฉัน เอาเลยค่ะตอนนี้เนี่ยเราเจอกับของเล่นใหม่แล้วนะคะอ๋ออย่าจับฉันอย่าจับฉันอย่าจับฉันอย่าจับนี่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 อันนี้อันนี้ นี่กาดแกอยู่ตรงนั้นก่อนสิ
อืมฉันจะจับแกแกอย่าออกมานะ
ดูนะบูมโอเคเรียบร้อย
เอ้ยทำไมฉันยังอยู่ที่เดิมล่ะ
แกแข็งแกร่งเกินไป
เอ้ยฉันเปล่าฆ่าพวกเขานะ เอาละ
ได้เรียบร้อยอันนี้กำลังกระโดดเลย
เอาพวกเราเต้นพร้อมกันท่าอียิปต์เลยกระโดดกระโดด
นี่ดิ อันนี้ดิทำตัวหน้ามันไส้ <laughs> โดนไปดิ
อืมฉันเพิ่งมาเก็บศพตรงนี้นี่มีศพอีกแล้วเหรอโหยเป็นตำรวจนี่มันช่างยากเย็นเหลือเกิน
ค่ายนี่ก่อนนี่ค่ายนี่ก่อนเลย ฮู้มาแล้วเหรอ
นี่ครับผมมีของใหม่มาเสนอนั่นก็คือยาหม่องตาถ้วยทอง
ขอดูสิอุ้ยได้ยาพิษมาค่ะ นี่เอาไอ้นี่ก่อนเลยอีล่ำนี่ก่อนเลยปึ๊บ
โอ้โหรู้สึกมึนๆวิงเวียนศีรษะยังไงก็ไม่รู้เอ้ยฉันเจอฉันเจอคนตายอยู่ตรงนั้นนอนแหกขาด้วยโทรหาตำรวจแป๊บ อีกแล้วเหรอนี่ฉันนี่เพิ่งมาเมื่อกี้เองนะ
อือขอดูของหน่อยนะก่อนที่จะดูของเดี๋ยวเราวางยาผู้หญิงคนนี้ก่อนเฮ้ยโอ้โหไอ้กาดเอ้ยนี่แน่ฆ่ากาดแม่งเลย <laughs> เอาล่ะตอนนี้ตำรวจกำลังจะมานะคะเดี๋ยวเราจะวางยาตรงนี้ก่อน มาเลยตำรวจ แน่จริงมาจับฉันสิ
ฉันไปจับแกแน่
มาเลยมาเลยโอ้ กลายเป็นโกโก้ครันช์ไปเลย
นี่แกเห็นตำรวจไอ้นั่นไหมเดินมาแล้วแม่งก็ไปโดนเครื่องเครื่องจักรตรงนั้นน่ะโหยน่าสงสารจริงๆเลยฉันก็เห็นเหมือนกันนะ
โอ้โหย นั่นนั่นนั่นทุกคนกำลังตกใจเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมันลงไปในนั้นน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฆ่านี่เลยดีกว่าอืมตำรวจตายไม่มีคนมาเก็บศพเลยสมน้ำหน้า ต่อไปนะคะไอ้กาดตายแล้วหนึ่งคนผู้หญิงนมโตยังไม่ตายนะคะเดี๋ยวเราโทรเรียกดีกว่า โทรเรียกขอความช่วยเหลือหน่อย ฮึบ สวัสดีค่ะฉันขอหน่วยจัดการหนึ่งหน่วยโอ้โห หน่วยซอมบี้
The Walking Dead
โอ้โห มันมาปล่อยพิษแล้วปล่อยเชื้อซอมบี้ โอ้โหตอนนี้ซอมบี้ติดต่อกันนะคะหลายตัวมากเลย วางระเบิดด้วย ไอ้สองคนนั้นกำลังพอดรัก love scene กันเลยอะ ทำยังไงดี ไอ้ผู้หญิงคนนี้กินน้ำอะไรเนี่ยดูดิ แบกไหปลาร้ามากินด้วยงั้นเหรอ อุ้ยตอนนี้ซอมบี้กำลังตะปบนะฮะ หลายตัวมาก ทุกคนกำลังหวาดกลัวแล้วก็กรี๊ดระหว่างที่ทุกคนกำลังชุลมุนอยู่นั้นนี่แน่ต่อยแม่งเลย นี่แน่นี่แน่ เป็นยังไงบ้าง
หืมฉันต้องเก็บศพอีกแล้วเหรอเนี่ยไหนดูสิมีศพอันไหนอีกโอ้โหฉันเก็บหลายศพเหลือเกินฉันต้องแบกกี่ศพวะเนี่ย
นี่ เรียบร้อยแล้วตอนนี้มีคนพอดรักโอ๊ยอีกาด นี่ตอนนี้ดูเหมือนกาดจะโดนโอ้โห โดนพิษซอมบี้แล้วนะคะติดเชื้อแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืมซอมบี้อย่างพวกเราจะไม่ยอมให้พวกแกมาทำอะไรงานปาร์ตี้ของเราเด็ดขาด
อืมให้พวกแกเปลี่ยนเป็นซอมบี้ไปให้หมดเลยอุ้ยดูไอ้ไอ้กาดคนนี้จะโดนไหม
ฉันจะกินแกเสื้อชมพู
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกกินไอ้หัวส้มนี่ดีกว่า
งั้นก็ได้ฉันจะกินไอ้หัวส้มนี่ฉันจะติดตามมันจนตาย
อุ้ยตายแล้วตอนนี้เราจะไปจากตรงนี้ยังไงเนี่ยดูดิติดเชื้อหมดแล้วเนี่ย
ไอ้นั่นโดนลุมว้ายช่วยด้วย
โอ้โหทำไงดีเราต้องหนีจากตรงนี้แล้วโอ้โหซอมบี้ถลายเมื่อกี้ มามาโอ้โหไอ้รถคันนี้นี่แหละเมื่อกี้เฉี่ยวฉันตายเลย เราจะทำยังไงกับพวกนี้ดีนี่นี่นี่มีตัดต้นไม้ด้วย นี่แน่ตายไหม ไม่ตาย
ฉันจะกัดไอ้ดีดีไหมเนี่ยแต่มันนอนอยู่ไม่กัดดีกว่าเดี๋ยวกลัวมันตื่นนะมันตื่นแล้วด้วยโอ้โหนี่อะไรเนี่ยงานปาร์ตี้กันเป็นงานซอมบี้เหรอ
โอ้ยชุดขนมิงนี่ก็ไม่ช่วยอะไรเลยทุกคนระวังนะพวกนี้มันเป็นซอมบี้หมดเลย
อืม
ฆ่านี่ก่อนนี่แน่ เฮ้ยเราฆ่าได้เราฆ่าได้ นี่ นี่แน่โอ้ยเรากำลังโดนลุมนี่แน่ มาเลยพวกแก นี่ นี่แน่ โอ้ยโอ้โหติดเชื้อ
นี่หมีแพนด้านายกินอะไรเป็นอาหารน่ะฉันน่ะเหรอฉันกินเออคนไงโห ตายไปเลย ผมทำอะไรผิดนะครับคุณตำรวจไม่รู้สิไอ้นั่นบอกว่าแกทำผิดอ่ะอ้าวไปโรงพักไป พวกเราควรรุมไอ้กาดนั่นไหมอืมฉันว่าควรนะมันเนื้อแน่นน่ากัดดีงั้นฉันกัดก่อนเลยละกันโอ้โหยนี่นั่งขี้ใส่มันด้วยตดใส่มันปุดปุด
อืมรู้สึกกลิ่นของนายเหม็นจริงๆโอ้โหกาดออกมาผอมแห้งแรงน้อยเลยนะฮะ เฮ้ยกาดอีกคนนึงกาดอีกคนนึง
เพื่อนแกโดนกินไปแล้วแกก็ต้องโดนด้วย The Walking Dead ปูดปูดปูด
หืมดูสิว่ามันจะกลายร่างเป็นซอมบี้เหี่ยวไหม
กลายเป็นซอมบี้เหี่ยว again
อุ้ยตอนนี้เราต้องหลบหลีกหน่อยนะคะเพราะว่าโดนกัดแค่ทีเดียวก็ตายแล้ว เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยไอ้รถเหลือง นี่นี่นี่ไอ้ผู้หญิงคนนี้ ทั้งเมาซีฟู้ดทั้งแบบเป็นพิษ หืมมามามาเข้ามาให้หมดเลยดาหน้ากันมาเลยแกไม่รู้จักริกซะแล้ว ไม่เลย นี่ เร็วหรอเร็วหรอ นี่แน่พวกซอมบี้โหตอนนี้กำจัดซอมบี้ เยอะมาก เยอะมากมากอือทำไงดี อ้อมอ้อมอ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อนกำจัดบนเวที ดาหน้ากันมาบนเวทีเลย ไอ้นั่นไม่กล้ากัดผู้หญิงไอ้ผู้หญิงหัวร้อน ไอ้ผู้หญิงตอนนี้กำลังหัวร้อนอยู่
ฉันไม่รู้จะกัดมันดีไหมอ่ะถ้ามันหัวร้อนใส่ฉันจะทำยังไง
นี่เลย อีกอีกอีกมา นี่ เฮ้ยมันเดินมาหาเรา เดี๋ยวเดี๋ยวแกอย่ามาหาฉันนะ
แกเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
แกอย่ามาหาฉันนะ
อืมแมนขึ้นมาทันทีใช่ไหม
ฮึบ นี่เนี่ยผู้หญิงฆ่าแม่งเลย ดีกว่าให้มันโดนซอมบี้กัดต้องฆ่ามันก่อน จะได้ไม่ทรมานจะได้ไม่ทรมานตอนนี้เหลือซอมบี้แค่ประมาณเจ็ดตัวเท่านั้นนะคะ มานี่มานี่ นี่เนี่ยแก
เฮ้ยทำไมแกต้องมาทับฉันด้วยอ่ะอืมจะมาโจ๊กพรึมพรึมฉันเหรอเปล่าซะหน่อยฉันจะบอกว่าฉันติดบั๊กน่ะ
อืมซอมบี้โจพึมๆกันด้วย นี่แน่โอเค ซอมบี้ผู้หญิงซอมบี้ ผู้หญิงเหรอผู้หญิงมันนี่ มันนี่ให้หมดเลยเหลือแค่สามตัวนะคะ ต้องระวังอย่าให้โดนกัดด้วยนะโดนกัดมาทีนี่ ชีวิตหมดอนาคตแล้วนะ นี่แน่และแล้วนะคะก็ชนะแล้ววู้ฮู้ และแล้วฉันก็เป็นเจ้าแห่ง Walking Dead นี่โยกย้ายใส่สะโพกกันหน่อย โอ้โหตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนรถบัสนะคะเป็นรถบัสสายเลือดซะด้วยดูสิ มีเลือดเต็มรถบัสเลยนะคะทั้งประตูแล้วก็ทั้งหน้ารถด้วยเราจะฆ่าพวกนี้ยังไงดีมีกระเป๋าเนี่ยฮะ ผมอยากจะเต้นกับทุกคนนะครับแต่ว่าผมมีงานจะต้องทำ
งานอะไรอ่ะ
งานที่จะฆ่าพวกแกไงล่ะ ไหนดูดิโอ้โหได้ระเบิดควันมาค่ะ อืม ถ้าสมมติว่าฉันฆ่าพวกแกฉันคงต้องโดนลุมประชาทัณฑ์สินนะแต่ตอนนี้เนี่ยฉันมีแก๊สธรรมชาตินั่นก็คือกลิ่นตดของฉันเองฟูบ เอาล่ะถึงคราวที่เราจะฆ่าแล้วอึ๊บฮึบฮึบ ฮึบ นี่ ดู ดู ฉันฆ่าได้โดยไม่มีใครเห็น คนที่ติดสถานะข้างบนหัวนะคะ สามารถฆ่าได้เลยค่ะ จนกว่าควันพิษจะหายนะคะ ฮึบฮึบอีกคนนึง นี่ อีกคนนึง นี่ อืม เอาละอีกทีนึง อีกทีนึงไม่ได้
อืมพวกเราเต้นกันเถอะไอ้วีรี่ที่อยู่ฝั่งนู้นอ้ายตายแล้ว
อ้าว มึงรู้ได้ยังไงว่าเป็นตูว้าย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร ฉันจะหลับเป็นการอ่อนให้พวกแกก่อนนะ
อืมทำไมไม่มีใครอยู่กับฉันเลยอ่ะฉันรู้ว่าแกเป็นคนทำแน่เลยไอ้อ้วน แต่ฉันใส่ทองนะ เอาล่ะเต้นข้างๆไอ้อ้วนเถอะไอ้อ้วนใส่ทอง
ไอ้ผู้หญิงมาเต้นแบบรูดกันเลยอะแบบเอาตูดมาถูกันเลยนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ระเบิดของเราใกล้จะได้แล้ว
เฮ้ย นี่ศพเพื่อนฉันนี่นา
หืม
ไม่รู้สิมันหน้าคล้ายๆเพื่อนฉันเหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นเขาไม่น่าใช่มั้ง
ระหว่างที่ทุกคนกำลังสับสน เออ สวัสดีครับ มีเบอร์ไหมครับ
เฮ้ยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะอยากจะลงจากรถดีจังเลยแต่รถนี้มีคนขับอยู่อะถ้าแกลงไปแกก็คงหัวสมองไหลแล้วมั้ง
เอ๊ะมันไม่รวมไปกระจุกกันอะ ตอนนี้เราจะฆ่าได้ไหมอะ เอาละเอาตรงนี้เลยแล้วกัน ฟึบ โอเค จัดการ จัดการ นี่ ไอ้นี่เต้นบีบอยอยู่ในควัน นี่แน่ อืมใครเข้ามาในควัน เข้ามาในควัน เข้ามาในควัน นี่ด้วย เข้ามาในควันจ้า เจ๊นี่ก็เข้ามาในควัน นี่แน่ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนถือทอง นี่แน่ นี่แน่วิมีรถฮอทดอกผ่านไปด้วยนะ
อืมฮอทดอกไหมจ๊ะ
ฟึบ ฟึบ อีกแค่สามคน อีกแค่สามคน จะไปแจ้งตำรวจ รถคันนี้ไม่มีตำรวจ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เรียบร้อย วู้ฮู้ เต้นบนรถบัสกันหน่อยไหมล่ะอาเจ้าพรึมพรึมอาเจ้าพรึมพรึมเอาละค่ะ แล้วในวันนี้เนี่ยเราก็เล่นจบไปแล้วสองด่านนะคะ ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้แป้งไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ <laughs> ถ้าฉันอยากเล่น